รีวิวเครื่องสีข้าวสิงโตทองรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปแกรนเลยค่ะ เป็นแบบ สาม ระบบนะคะ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสีข้าวนะคะ ก็สามารถคัดข้าวที่หนึ่ง ข้าวที่สอง ข้าวปลายได้ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกด้วยนะคะ ระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกจะอยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถโม่แล้วก็บดค่ะ สามารถบดธัญพืชแห้งได้ทุกชนิดเลยนะคะ นอกจากนี้ก่อนสีข้าวค่ะ ก็ยังจะมี โถใส่ข้าวเนี่ยค่ะ กระบะใหญ่ขึ้นก็มีปลอกเสริม เพื่อที่จะใส่ข้าวได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีตะแกรงคัดพวกเศษฝุ่นดินมอดหินเม็ดหญ้าออกก่อนสีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงคัดเศษต่างๆที่มีชิ้นใหญ่อย่างเช่นพวกฟางข้าวกิ่งไม้ใบไม้หรือว่าเป็นหินที่อาจจะติดมาเวลาตากข้าวนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะคัดพวกฝุ่นดินมอดเม็ดหญ้าออกก่อนสีด้วยค่ะทำให้เวลาเราสีข้าวออกไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเม็ดหญ้าติดไปกับข้าวที่สีนะคะ รุ่นนี้ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่ง เอ่อ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สามระบบเลยนะคะ มีล้อแถมให้เพิ่มด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีตะแกรงสีข้าว ตะแกรงบดถุงลำเสื้อร้านนะคะ ก็ของแถมค่ะมูลค่า สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ค่ะ มีบริการส่งฟรี เก็บเงินปลายทางค่ะ พร้อมช่างไปสาธิตการใช้งานให้ถึงบ้านเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ระยะทางไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ช่างจากร้านเราไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ตัวนี้เรานำเครื่องออกมาทดลองสีจริงก่อนจัดส่งนะคะ ลองสีลองบดดูก่อนค่ะว่าสามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราถึงจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับมีช่างไปสาธิตการใช้งานไปสอนวิธีการใช้งานวิธีการเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆ ให้ลูกค้าได้เข้าใจได้ใช้เป็นก่อนแล้วค่อยเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้ก็เอามาทดลองก่อนจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ